อืมฮัลโหลอ่าสวัสดีครับวันนี้มา สอนตั้งมาโครอีกแล้ว นี่คราวนี้มาในปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ลูกซองของเรา ลูกซองฮิตเหมือนเดิมแต่วันนี้ วันนี้มันมีอะไรแปลกใหม่ คนที่รู้แล้วก็ ดูๆไปเถอะเออ แบบเป็นแบบกดค้างไม่ต้องกดยิงแบบทีละนัดอ่ะกดค้างได้เลย นี่มาดูวิธีการตั้ง ของเมาส์ DA สองพันสิบสาม นี่ ดูเลยอ่าอันดับแรก บวกเลยนี่โปรไฟล์ ลูกซองอ่า พิมพ์ไทยได้ว่าอ่าลูกซอง กดค้างอ่าดูชื่อ ยอดเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับก่อนแม่งไวชิป เท่าไหร่วะอันเก่า อืมนี่ หนึ่งพันแล้วกันมั่วไป อ่าแล้วก็ทีนี้ถึงขั้นตอน พระเอกของเรานี่บวกไว้ แล้วก็ตั้งชื่อลูกซอง กดค้าง มาโครแหมชื่อยาว ตั้งตรงนี้นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ สิบสอง โอเคทีนี้ก็กด record เลย คลิกซ้ายสาม หนึ่ง stop อ่า เรียบร้อยนี่เอาตรงนี้กดตรงนี้กดถังขยะ เห็นถังขยะไหม ปึ๊บเอาออก นี้เอาไว้อ่ะแล้วตรงนี้ก็ถังขยะปึ๊บยังยังไม่จบ นี่กดมากดตรงนี้ปึ๊บแล้วกด insert เพิ่มเพิ่ม delay before เห็นไหม เฮ้ย before ว่า after ดิเออ delay after เป็นอันนี้สำหรับเครื่องผม นี่เท่านี้แหละ นี่ น่าจะใช่แล้วนะโอเคถูกต้อง นี่ ไอ้เลขตรงนี้ก็แล้วแต่เครื่องคนด้วยนะ ไปลองกันเอง บางคนก็อาจจะเป็น สิบหก สิบหกแล้วตรงนี้ก็เพิ่มลดเอาคอมใครแรงคอมใครช้าก็ จัดการเอาอ่าแล้วก็ไปตั้งตั้งปุ่ม นี่เอาเอาปุ่มนี้เป็นปุ่มเมาส์ธรรมดา ปึ๊บนี่ก็เป็นมาโคร ไอ้ที่เราตั้งไว้ลูกซองกดค้างมาโครอ่าดูตรงนี้ playback option เห็นไหม นี่เลื่อนเป็นอันนี้นะอันสุดท้ายนี่ นี่แล้วเซฟ เออโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียง โอ้โห ไปกดปุ่ม นี่ ตั้งให้เรียบร้อย อ่ะ ใครดูไม่ทัน ดูไว้ เดี๋ยวเข้าไปลองในเกมกัน อ่า โอเค มา เดี๋ยวฉายา วิ่งเร็วสอง กับลั่นสี่ โอ้ย อะไรโทรศัพท์ดัง เออ นี่ วิ่งเร็วสอง ลั่นสี่ หรือใครจะ แล้วแต่ถนัดอ่ะ เออ แล้วก็นี่กระเป๋า สัมภาระ ไอเทมสำคัญนะ นี่ไง Quick Change อันเดียวเท่านั้น นี่ อันนี้เลย แล้วเปลี่ยนกระสุนไวด้วย แต่ว่าวันนี้ ไม่ยิงคนให้ดูนะ นี่ เห็นอะไรไหม damage มันจะยิงโดนไหมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปลองเลย สร้างห้อง สร้างห้องเลย เออ ยิงบอท อ่า ไป test ให้ดูกัน ปึ๊บ นี่ พิมพ์มั่วเลย ปิดไว้ โอเค ไป ไป test กัน เอามา ไปลองกัน ดูซิอัดอยู่มันจะ ยิงติดไหมเนี่ย กดค้างนะครับ อันนี้ คลิปนี้เป็นแบบกดค้าง ต้องลองดู อ้าว เริ่ม อ่า นี่กดค้างด้วย ไม่ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องชึบชึบชึบคลิกทีละนัด นี่กดค้างเลย ปึ๊บปึ๊บ เออ มันอาจจะไม่ไม่ไวมาก แต่ว่าสบายอ่ะ ยิงสบายดี อ่า อีกรอบ เอาจนหมดเนี่ย อืม อ่า มาได้อีกแม็กหนึ่ง ลอง อ่า อีกสองนัด เฮ้ย นี่ นี่ เออ นี่ไง เป็นยังไง โอเค นี่แหละ นี่ครับ เดี๋ยวไม่จุใจ เอา เอาอีกตัว <coughs> ลองยิงดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป อ่า กดค้าง นี่ สบาย สบายเลย อืม ปึ๊บ อ่า โอเค นี่ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดติดตามใน YouTube นะ เผื่อมีสอนเซตอะไรนู่นนี่นั่น เทคนิคดีๆ เอามาแชร์กันได้ไม่พลาด โอเค ไงก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับ